สวัสดีเพื่อนทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมทุกท่านฮะ วันนี้ครับมาอยู่กับผมครับ ริมคลองอีกแล้วนะฮะ ก็หลังจากห่างหายนะครับจากการดักตุ้มปลากดโอ้โหนานเลยนะครับนานหลายเดือนนะครับตั้งแต่ ปลายฝนปีที่แล้วครับ ก็เนื่องด้วย สภาพอากาศปีนี้หนาวครับหนาวนานครับ หนาวหนาวไม่กล้าลงน้ำเลยครับก็เลยทิ้งช่วงไปนานนะครับตอนนี้ก็ได้ ช่วงเวลาที่จะมาดัก ตุ้มอีกครั้งแล้วฮะช่วงนี้ครับก็เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับจนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเต็มตัวแล้วครับตอนนี้น้ำในคลองที่บ้านผมนะครับ นี่ครับ น้ำในคลองเริ่มขาดวังแล้วนะครับ เริ่มขาดเป็นวังวังแบบนี้ฮะ วันนี้หมายที่เลือกครับ เออ เจอจะเข้น้อยแล้วครับ <laughs> ไปแล้ว หมายที่เลือกวันนี้คือเลือกตรงนี้ครับมันเป็นกอต้นไม้ล้มตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็นวังนะครับ ปลาบ้วนอยู่ในวังนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเยอะเลยนะครับก็คาดการณ์ว่าต้องมีปลากดแน่นอนครับ คาดการณ์ว่ามีปลากดแน่นอนนะเดี๋ยววันนี้ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวจะรีบลงเอาตุ้มลงดักดูนะครับ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันครับว่า ดักปลากดในฤดูแล้งครับในช่วงที่น้ำขาดวังแบบนี้นะครับ จะมีปลากดเข้าหรือไม่ครับ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันครับว่าวันนี้ผมจะเฮลกลับบ้านหรือเปล่านะแต่ก็หวังว่าต้องได้ตัวบ้างนะครับเพราะว่าปลามีแน่นอนครับ ก็ช่วงคลองตรงนู้นนะครับ บริเวณด้านเหนือครับของคลองครับก็มีชาวบ้านแถวบ้านครับเริ่มมากั้นดางหว่านแหกันครับโหก็ได้ปลากดกันเยอะเลยนะปลากดปลาช่อนครับก็แน่นอนตรงนี้ต้องมีแน่นอนครับเพราะมันเป็นวังครับแล้วก็มีโขมีอะไรแบบนี้ รอลุ้นไปด้วยกันครับว่าวันนี้จะได้มากได้น้อยขนาดไหนฮะ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็วางตุ้มเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากวางเสร็จนะครับเอาเหยื่อใส่นะครับ ปรากฏว่ามีปลามาตอดเหยื่อเลยนะครับโอ้โหคืนนี้น่าจะมีลุ้นกันยาวๆเลยฮะ ตอนนี้โอ้โหปลาซิวตอดเต็มตุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันครับว่าผลงานคืนนี้ครับจะมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่รับรองว่าน่าต้องมีตัวแน่นอนครับมีแน่นอนครับเพราะว่าแค่วางเหยื่อไปครับก็มาตอดมือแล้วนะฮะ รู้สึกปลาที่นี่จะชุมมากเลยครับบ้วนเต็มไปหมดเลยครับปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับยิ่งในขอนไม้ล้มตรงนั้นนะครับโอ้โหปลาบ้วนเยอะเลยนะครับ ค่ำคืนนี้อีกยาวกันครับเราลุ้นไปด้วยกันครับ นะครับเดี๋ยวพามาชมผลงานครับ ตอนนี้ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เริ่มมีตัวลอยให้เห็นแล้วนะ นี่ครับเริ่มมีตัวเข้าแล้วครับ ก็ยังเป็นปลาขยงเริ่มเข้าก่อนนะครับไซส์เล็กๆครับ โอ้น่าจะสักสิบสิบกว่าตัวแล้วครับ ก็ถือว่าวันนี้ น่าจะไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว แต่มารอลุ้นกันยาวๆครับว่าจะมี ไอ้กดตัวโตๆเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกลางวันนะครับก็เห็น มีพี่น้องแถวบ้านนะครับเขามาหว่านแหกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่วังนี้ครับวังข้างๆครับ ก็ได้ปรากฏไซส์ใหญ่ๆเลยครับไซส์เท่าแขนเลยฮะ แต่ในตุ้มเราตอนนี้ ยังเป็นขยงครับโอ้โอ้มีเริ่มมีครับเริ่มมีกดตัวโตลอยตัวลอยลอยลึกๆนะครับ เห็นเงาๆนะครับ เริ่มมีปรากฏเข้าบ้างแล้ว ต้องลุ้นกันนะครับว่า ปรากฏวังนี้จะฝูงโตไม่โตครับ ถ้าฝูงโตก็น่าจะได้เยอะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งหัวค่ำนะครับมันก็เริ่มเข้าแล้วฮะ ผมนั่งบนตลิ่งนะครับไม่ได้ลงไปถ่ายข้างล่างนะครับกล้องมันซูมไม่ได้นะครับโกโปรมันซูมไม่ได้ครับ เนี่ยเริ่มมีครับปรากฏเริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเห็นตัวแล้วครับ หัวค่ำครับไอ้แยงเยอะครับ มีปรากฏให้เห็นอยู่ประมาณสี่ห้าตัวนะครับ กดไม่ค่อยลอยขึ้นมานะครับ แต่แต่ก็เห็นเงาอยู่ ล่างๆนะครับ แต่ไอ้แยงนี่เป็นฝูงเลยครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้สองทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวผมจะพามาดูปลาในตุ้มนะครับ ก็ผมจะลงมาเช็คดูงาด้วยนะครับ เผื่อมีปูครับปูมันเยอะนะครับ ผมมีปูมาขวางหน้างาต้องเคลียร์ออกนะครับ ตอนทุ่มกว่าๆก็เห็นตัวลอยเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้มันไม่ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาโชว์ตัวหน่อยเด็กๆ รู้สึกว่าจะเริ่มเห็นมีปรากฏตัวตัวสวยๆเข้าบ้างแล้วนะครับ แต่มันลอยอยู่อยู่ต่ำนะครับ นี่ครับเริ่มเห็นตัวปรากฏแล้วนะครับหัวค่ำนี้ปลาขยงขึ้นหัวเป็นแหน่เลยครับ เราเริ่มเห็นปรากฏบ้างแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังห่างตัวครับยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่หน้าก็จะมีสักโลโลสองโลได้แล้วครับตอนนี้ ตัวใหญ่ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เมื่อสักครู่นะครับที่ลงไปดูหน้างานมันมีปรากฏใหญ่นะครับ มันอยู่งานนอกนะครับมันไม่ยอมขึ้นครับ ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะพาไปยามตุ้มปลากดครับตอนเช้านะครับ มารอลุ้นไปด้วยกันครับว่า ผลงานเมื่อคืนครับจะมีปลากดเข้ามากน้อยขนาดไหนนะฮะ เมื่อคืนก็ให้หลานๆครับเติมเหยื่อเรื่อยๆครับ จนเหยื่อหมดครับเหยื่อก็มีประมาณสองกิโลประมาณสองกิโลได้ครับ ก็เหยื่อไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับตุ้ม ดูเงียบๆแล้วครับ เอ๊ะไม่ใช่โดดออกหมดนะฮะ <laughs> เจ้าของมัวจะหลับปลาดูดออกตุ้มหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูเงียบๆนะครับ เห็นเมื่อคืนยังเข้าหลายตัวอยู่นะ เราลองไปยกดูด้วยกันครับ มาแล้ว มาลุ้นด้วยกันครับ
โอ้งาพังเอง
ประมาณห้าหกโลได้ เดี๋ยวรอไปเทช่างที่บ้านนะครับ ก็ดูแล้วไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะปลามันขาดวังครับ ปลามันก็จะน่าจะล้อมอยู่ประมาณนี้ครับ รอเทดูครับ แต่ก็ตัวงามๆเยอะเลยนะครับ ครับผลประกอบการเมื่อคืนครับ ก็ เกือบเกือบห้ากิโลครับ ถ้าเอากระมังออกก็ประมาณสี่โลครึ่งได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ พอได้แกงครับสำหรับดักปลากดช่วงหน้าแล้งน้ำขาดวังนะครับ ก็วังหนึ่งก็น่าจะมีปลากดอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่หมายหน้าครับ น่าจะหาหมายที่วังใหญ่ๆครับ ลองลงดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ